เรือ
อ๋อ
โอ้
วะ
ไปธรรมดานี่แหละ ธรรมดาธรรมดา แล้วกดโอเอาธรรมดาก่อน ออกธรรมดาก่อน ธรรมดาดีกว่าธรรมดามันนี่เนี่ย รถแข่ง อันนี้ภาคขับรถนะต่อไปภาคนี้ภาคยิงกับตำรวจเลย แล้วต่อไปก็ภาคขับฮอเอาหลายๆภาคเลยอันนี้ขับ ธรรมดาคนนี้ขับธรรมดานี่ โหโดน โอ้ ไปลงแล้ว
อะไร
ไม่ได้ธรรมดาวันนี้จะได้เห็นผมโดนอะไรได้ได้หมดโอ้ดิ
โอ้ อะไรได้เยอะ